โอ้ยจะลุกขึ้นมาแล้วนะนั่นนั่นแข็งแรงแล้วนะ ของแข็งแรงแล้วครับ แข็งแรงแล้วเหรอ เบาครับ
ดูแลเทนด้วยนะลูก
โอ้น่าสงสาร
เบา เบา
แล้ว
เบา
โอ้
อืม เป็นไงล่ะลูก โอ้ยเจ็บมากอะลูก
โอเคป่ะ
อืม
ต้องดูก่อนว่ามันมีระยะ
อืม
ระยะแบบ
โอ้ ไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวหายแล้วลูกนะ คนอยากช่วยหนูเยอะนะลูกนะเดี๋ยวหายแล้วลูก ไม่เป็นไรนะครับ ต้องแข็งแรงลูกนะ ไม่เป็นไรนะลูกนะ รู้ไหมเบา
ของรวยนะขอไม่เอากลับบ้าน
จับไม่ได้เลยโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่จับไม่จับไม่โอ้ โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่ร้องไม่ร้องนะ ไม่เอาลูกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาใหม่นะลูกนะ
เขาขยับมันเหนียวเหนียวปากอะไรอย่างเงี้ย